ตราดหมากล้อมของรัชกาลที่ห้าที่ปิดลมหายใจเขมรตั้งแต่ยังไม่โต กลยุทธ์ที่เปลี่ยนภูมิรัฐศาสตร์อินโดจีนตลอดกาล ในเกมหมากล้อมของภูมิรัฐศาสตร์ รัชกาลที่ห้ามีได้เพียงปกป้องเอกราชจากมหาอำนาจอังกฤษและฝรั่งเศส แต่ทรงวางหมากระยะยาว ที่ทำให้สยามยังคงเป็นเสือหลับแห่งอุษาคเนย์ หนึ่งในหมากสำคัญคือตราด จังหวัดชายฝั่งตะวันออกที่รูปร่างแคบยาว แต่ซ่อนคมราวใบมีดในคลื่น มันไม่ใช่แค่เมืองชายแดน แต่คือปากทางแห่งอ่าวไทย ปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ไทยยอมสละสิทธิ์ในเสียมราฐและพระตะบอง เพื่อแลกเอาตราดคืนจากฝรั่งเศส ในสายตาคนทั่วไป นี่อาจเป็นการขาดทุน แต่ในกระดานหมากล้อม นี่คือชัยชนะเชิงยุทธศาสตร์ ตราดเปรียบเสมือนเส้นด้ายที่พันรอบลำคอของเขมร แม้เขมรมีชายฝั่ง แต่กลับถูกปิดทางทะเลลึก มีอยู่แต่โตไม่ได้ เกาะช้าง เกาะกูด และหมู่เกาะในอ่าวไทย คือหมากเสริมที่ทำให้ไทยควบคุมเส้นทางเดินเรือหลัก ไม่ให้เขมรใช้ทะเลลึกได้ง่าย ตราดทำให้ฝรั่งเศสในยุคอาณานิคม ไม่สามารถสร้างฮ่องกงแห่งอินโดจีนที่สีหนุวิลได้ และทำให้เขมรไม่อาจเงยหน้าได้เต็มที่ ทางทะเลถูกล็อก กัมพูชาจึงต้องพึ่งไทยหรือเวียดนาม นี่คือเหตุผลที่เขมรพยายามสร้างคลองฟูนันเตโช เพื่อมีลมหายใจเป็นของตัวเอง เวียดนามกลายเป็นประตูออกสู่โลกภายนอกของกัมพูชา แต่แลกมาด้วยการเปิดพื้นที่ให้อิทธิพลเวียดนาม ทั้งเศรษฐกิจและการเมือง นี่คือพระปรีชาสามารถของรัชกาลที่ห้า การวางหมากเพื่อสร้างเพดานให้เพื่อนบ้าน และคงอำนาจสยามในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จนถึงปัจจุบัน หากคุณชอบเรื่องราวเหล่านี้ ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไป สวัสดีครับ